อะไรอ่ะปูดองเหรอ โอ้โห เยอะไป เยอะไปเยอะเลย
เฮ้ยผมไม่ใช่คนตลกขนาดนั้น
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกค่ะ There is no acknowledgement.
คำว่ารักภาษาเหนือพูดว่า ฮัก เปิ้นฮักตัวหนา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 
สวัสดีนะครับผม ไม่เป็นไรตบมือเองก็ได้นะวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Uperture นะครับซึ่งวันนี้นะฮะก็ผมได้รับ mission มาซึ่ง mission เหล่านี้มีคนบอกว่าจะทำให้เรารู้ว่าเพื่อนเรารักเรามากแค่ไหนอยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะได้ทำ mission อะไรเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันเรามาดูกติกาเลยดีกว่าเพราะผมก็อยากรู้แล้วเหมือนกันว่าวันนี้ต้องมาทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่อัพจะต้องจับฉลากนะฮะ
โอเค
คือจะให้พี่อัพเลือกเพื่อนเองแต่ว่าฉลากเนี้ยจะเป็นโจทย์ว่าพี่อัพต้องทำอะไรเนาะ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวจะทิ้งฉลากไว้ให้พี่อัพเลือกนะครับ
โอเค จับเลยนะ
ครับผม
นี่เลขอะไรวะอ่านยังไงอ่ะสี่อ่ะ เบอร์สี่ และคนนี้นะฮะคือพี่วีวิโอเลตนั่นเองเย้ I don't smoke but I ให้เขาร้องให้เขาร้องให้เขาร้อง
ฮัลโหลจ้ะ
เฮ้ย รับเร็วจังอะพี่วี
ทำไมโทรศัพท์อยู่ในมือพอดี
อ๋อพี่วี
ว่าอะไรจ๊ะ
คืออัพมีเรื่องอยากจะขอ
ขออะไรอ่ะ
คืออยากให้พี่วีร้องเพลงให้ฟังได้ปะ
ฮะคุณโทรมาหากูให้กูร้องเพลงให้ฟังอะนะ
ใช่เหมือนเราได้แผ่นเพลงมาแล้วเราอินมากไงเราอินมากเราก็เลยอยากแบบอยากได้ยินคนร้องจริงๆอะไรอย่างนี้
นี่คือบ่าย 2:40
แค่อยากฟังเพลงเพราะว่าเปิดแผ่นเพลงพี่วีไงแล้วมันเพราะก็เลยแบบอยากฟังอะไรอย่างงี้อยากฟังแบบสดๆ live session อะไรอย่างงี้
ขอหนึ่งบทเพลง
อ่ะได้ไม่รู้ออกอากาศอะไรอยู่แต่ขอโปรโมทเพลงตัวเองแล้วกัน
โอ้ คุ้มเลย คุ้มเลย ได้สิ
อ่ะ1 2 3อยากชวนเธอมาลองความแรงที่มีกักตัวด้วยกัน นอนดูทีวี Netflix and chill ทั้งวัน ก็หาอะไรทำไงกักเธอไม่ให้ใกล้ใคร Ooh, I want you จบแล้วนี่คือรายการอะไรนี่คือรายการอะไร
บอกเถอะสงสารเราว่าไม่ครับถ่าย vlog ของตัวเองอยู่
อ๋อถ่าย vlog
ใช่
ฝากด้วยนะคะฝากติดตามช่องทางของคุณอัพด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะฝากติดตามพี่วีด้วยนะครับขึ้นให้ตรึง ส่วนเพลงก็คือเพราะมากพี่วีสวยมากสวยเสมออยู่แล้วคนนี้
อัพน่ารักมากตอนวีไปอังกฤษวีไปอยู่บ้านอัพโดยที่อัพไม่อยู่ด้วยไม่ใช่
<laughs> ก็คือนอนบ้านอัพเลยอัพไม่อยู่โอเคขอบคุณมากครับพี่วี เดี๋ยวหานะครับ เบอร์ 1อ่ะขอคนนี้แล้วกันไป เฮ้ย
ฮัลโหล
ทุกคนรับเร็วจังวะ ฮัลโหล ก้าวทำอะไรอยู่
กำลังจะอาบน้ำ
ไปไหนวะ
ออกไปข้างนอกซื้อของ
อ๋อ
มีอะไรวะ
คำว่ารักภาษาเหนือพูดยังไงวะ
ฮะ
คำว่ารักในภาษาเหนือพูดยังไงวะ
คำว่ารักภาษาเหนือพูดว่า ฮัก
แล้วถ้าบอกว่าแบบแบบกูรักมึงภาษาเหนืออะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงมะเนี่ย
<laughs> ภาษาเหนือพูดยังไง
เปิ้ลฮักตัวหนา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 
เก้ากับเก้า ไม่ผิดหวังจริงขอบคุณมากไปไปไปอาบน้ำกันละ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรอีกแล้วอ่ะมาถามแค่นี้จริงๆอ่ะ
แค่นี้ อยากคุยมากกว่านี้เหรอหรืออะไร อยากคุยมากกว่านี้เหรอไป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 อาบน้ำละบ๊ายบายจ้าเรียบร้อยสบายมากโอเคคนต่อไป3ครับผม พูดถึงเรื่องอาหารแล้วเนี่ยคนคนนี้นี่มี Product Line หลายอย่างมากไม่เข้าใจว่ามีอะไรเยอะแยะได้ขนาดนี้คนที่โทรต่อไปก็คือคุณโต๊สนั่นเองนะฮะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยรับเร็วทุกคนเลยวะอะไรวะเนี่ย ฮัลโหลโต๊ส
ครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
โต๊ดเหรอ นั่งดูฟุต
อ๋อนั่งดูฟู้ดนั่งดูฟู้ดคือตอนนี้ค่อนข้างหิวข้าวมากๆอยากจะแบบส่งข้าวมาให้กินหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ทำไม
วันนี้อยู่คนเดียววันนี้แบบเหงาๆแล้วก็เลยคิดถึงก็เลยแบบเอ๊ะอยากกินข้าวอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่แบบสั่งข้าวให้รู้สึกว่าอร่อย
อยากกินอะไรอ่ะเอาโต๊ดไหม จะส่งตัวเองไปค่าส่งไม่คิดเลย เอาอะไรเธออยากกินอะไร
อะไรก็ได้แล้วแต่โต๊ดเลยแต่ว่าขอแบบสมฐานะน้องโต๊ดซะหน่อยได้ปะ
กินคนเดียวเหรอ
กินคนเดียว
ได้แต่สำหรับเธอกินคนเดียวก็ต้องเหมือนกิน10 คน20 คน
โอเคโต๊ดอะไรก็ได้เดี๋ยวส่งที่อยู่ให้
โอเค
ได้นะส่งเลยนะส่งเลยได้ปะ
ส่งเลยเดี๋ยวกดแล้วส่งเลย
ขอบคุณครับ
บาย
ใจง่ายเหมือนกันนะจริงๆเพื่อนแต่ละคนเนี่ย มาแล้วนะครับผมของน้องโต๊ดนะครับ มาผมช่วย เฮ้ย มาแล้วครับผมกับอาหารสมฐานะของน้องโต๊ดนะครับ1 2 2
โอ้โห
อะไรอ่ะปูดองเหรอ โอ้โห บ้าแล้ว บอกว่า มากกว่า200ซื้อมาเท่าไหร่ให้ถ่ายเลยให้ถ่ายซื้อมาเท่าไหร่
2 5,000นะ
ทั้งหมดนะครับผมราคา 7,567 บาทนะครับ พูดเป็นเล่นนะนี่เราเล่นเกมกันเล่นๆเราได้กินกันขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรกันเนี่ย ทุกคนครับจาก keyword ที่บอกว่ากินคนเดียวสมฐานะมากับโน้ตทานให้อร่อยนะครับจากโต๊ดก็สมฐานะจริงๆอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลโต๊ด
จ๋า
มึงซื้ออะไรมาเนี่ย
เอ้าสมฐานะ
มึงซื้ออะไรมาเนี่ย
เราต้องสมฐานะคือตอนแรกนี่บอกว่าให้เชฟไปที่แบบให้ไปที่ location เลย แต่เชฟบอกว่าผมมีลูกค้าคนอื่นครับ
โต๊ดเยอะไป เยอะไปเยอะเลย
กินคนเดียวไง
มึงบ้าเหรอกินคนเดียว
กินคนเดียวแบบสมฐานะ
กินคนเดียวแบบสมฐานะ
เออ ถ้ากินไม่อิ่มนี่ก็คือโต๊ะก็ว่างอะนะ ก็เผื่อแบบเป็นอาหารเสริมได้
ก็เป็นของหวาน
เป็นของหวาน
แล้วมีอะไรจะขายไหม
มีอะไรจะขายไหมเปิดฟลอร์เลยตอนนี้
โอ้มีหลายกิจการเลยครับช่วงนี้
เริ่มต้นตั้งแต่แบรนด์ beauty ก่อนนะครับ มีโทซิเอนะครับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาเส้นผมนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาร้าพันล้านนะครับ นัวทุกระดับนะฮะคือกินยังไงก็นัวนะครับ ผสมกับอะไรก็อร่อย
แต่ก็มีช่อง YouTube นะครับ Notes Official นะครับล่าสุดเพิ่งลงไป
ที่ผมเพิ่งไปออกมา
นี่ว่าจะเชิญมาออกอีกเพราะว่า ได้ยอดวิวเยอะเหลือเกิน ครับทานให้อร่อยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบาย
เกินคาดไหมล่ะ เอาดิเอาดิเกินคาดไหมล่ะ
Later.
โอเคคนต่อไปนะครับผมเบอร์5ครับ แค่เสียงก็มาแล้วคนนี้นะครับผมไป เพื่อนเราไม่รับสายนี่แหละ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกค่ะ There is no acknowledgement.
เมื่อกี้โทรหาเฟยไม่ติดนะครับเสียใจมากแต่ไม่เป็นไรเราจะมีอีกคนหนึ่งคนนี้ก็ใช้ได้อยู่นั่นก็คือพี่นัทกิจจริตนั่นเองนี่ผู้ชายที่เรียกได้ว่าฮอตมากๆใครๆก็หลงไหล ตัดสายตัดสาย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่นัท
ครับ ว่าไง
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะไปเข้ากองครับเดี๋ยวอีกแป๊บนึงรถตู้มารับ
โอเค พี่นัทช่วงนี้ผมค่อนข้างแบบดาวๆนิดนึงอ่ะอยากให้พี่เล่นมุกให้ฟังหน่อย
เฮ้ยผมไม่ใช่คนตลกขนาดนั้น
เฮ้ยผมเชื่อพี่เป็นคนตลกเล่นมุกให้ฟังหน่อยแต่ว่า
ถ้าผมเล่นไปเดี๋ยวคุณก็ขำขี้แตกเสียสุขภาพ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ขอหนึ่งมุกเดียวอะขอหนึ่งมุกเดียว
กูต้องคีปลุกนิดนึง มึงโทรมาแกล้งกูแค่เนี้ยนะ
แค่ไม่ได้แค่นี้พี่ต้องการอะไรพี่บอกผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้
กูต้องการให้มึงเลิกส่งสติกเกอร์มึงเองมาหากู
ผมได้รับ challenge มาจากพี่จัสตินบอกว่าให้โทรหาใครก็ได้ที่เขาจะทำให้เราหัวเราะได้แต่ว่าแค่ผมโทรหาพี่อะผมก็มีรอยยิ้มแล้ว
อัพมึงทำงานเยอะไปนะช่วงเนี้ย
ทำไมมันจะช่วยน้องไม่ได้เลยเหรอไง
ก็คุณเอางานให้น้องผมทำเยอะเขาก็ดาวสิครับ
โอเคพี่นัทขอบคุณมากสู้ๆครับเอาเป็นว่า
ครับ
mission เมื่อกี้ก็คือผ่าน โอเค โอเค
โอ้
ฮัลโหลพี่เต
Must be uppoompat
Yes it's uppoompat เฮ้ยพี่เตมีเรื่องอยากขอร้องอ่ะ
อืมอืม
พี่เตคือช่วงนี้ครับแบบดาวๆอ่ะเลยอยากให้พี่เตเล่นมุกให้ฟังหน่อยได้ปะ
อืม เชื่อมันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ
ขอมุกเดียวเลย
ไม่เป็นคนไม่มีมุกอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยก็นั่งอยู่ในห้องน้ำเดียวมันเหงาก็เลยอยากจะแบบ
โอ้เอาดีๆต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ
มี <laughs> อยากให้มีคนเล่นมุกให้ฟังเฉย
มันต้องเป็นแบบ มันต้องเป็นการแพลงอะไรแน่เลยอ่ะ
ๆไม่แพง
ไม่มีเป็นคนไม่สะสมมุกอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ
โอเคพี่เตไม่เป็นไรขอบคุณมาก เอาจริงๆนะข้อนี้ยากมากนะครับคือไม่มีใครสามารถทำได้เลยไม่มีใครสามารถเล่นมุกให้เราได้เลยสักหนึ่งคนเสร็จสิ้นภารกิจแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณก้าวนพเก้านะครับพี่วีวิโอเลตนะครับขอบคุณพี่เตพี่นัทไม่ขอบคุณเฟยเพราะไม่รับโทรศัพท์นะฮะแล้วก็น้องโต๊ดด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับกับ mission ทั้งหมดนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วรอบหน้าจะไปทำอะไรจะไปเจออะไรหรือจะได้ทำ mission อะไรก็ตามอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย